ทำผมเท่อย่างเงี้ยไม่ต้องไปเรียนแล้ว มันต้องไปเดินโชว์สาวๆกันหน่อยแล้ว
เออเฮ้ยดีเลยก็ไม่ขี้เกียจเรียนอยู่พอดีไปข้างนอกดีกว่าปะ
ไปกันไหนน้ำ
ไปเออไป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 
ไปไปอ่ะ โชคดีว่ะไม่เจอครูไพโรจน์น่ารักมากๆเลยอ่ะ
ไหน เฮ้ยน่ารักจริงด้วยเฮ้ยว่าไงวะไอ้น้ำ
ไอ้น้ำ
อ่ะฮะ
โอ้มองตาค้างเลยนะชอบเหรอ
ก็ชอบสิวะ
ชอบมันนะก็เข้าไปจีบเลยดิ
ไม่กล้าว่ะ
โอ้โหอะไรวะฟอสอีกแล้วนะเออ
โอเคโอเคเราเข้าไปจีบก็ได้
เออไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปจีบเลย
เออเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปเลย
เข้าไปดิเข้าไปดิเออเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอ่อสวัสดีครับ อ้าว หูหนวกเหรอวะเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เอ่อขอโทษนะครับ คุณเห็นผู้ชายสองคนตรงนั้นหรือเปล่าครับ ครับคือสองคนนั้นนะครับมันเป็นเพื่อนผมเอง แล้วมันก็ข่มผมว่าผมอ่ะไม่กล้าขอเบอร์คุณ ช่วยผมหน่อยนะครับไม่ต้องให้เบอร์ผมก็ได้ แค่ทำเป็นเขียนอะไรใส่กระดาษก็ได้ครับ นะครับช่วยผมหน่อยนะครับนะครับ
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ได้เลยได้แล้ว
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยยอดเลยว่ะ
สุดยอดไปเลยเพื่อน
ยอดต้องนี้วะเขาชื่ออะไรวะ
เออว่ะลืมถามชื่อเขาเลยอ่ะ
คงอยู่ในกระดาษมั้งให้ลองมาดูดิ ไหนดูดิ เฮ้ยจ๋าศูนย์แปดเก้าห้าห้าห้า
โอ้ย
เฮ้ยไหนเอามาดูดิ
เฮ้ยยิ้มได้ว่ะโอ้ยิ้มให้ด้วย